สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับมาตินนะครับและนี่คือรายการภาษาหนังไม่ดูไม่ฟังระวังจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับและภาษาหนังวันนี้นะครับผมเราอยู่กับคำคำหนึ่งครับผมที่ผมบอกเลยครับว่าเป็นคำที่จะต้องรู้เกี่ยวกับการทำงานเบื้องหลังในระดับหนึ่งครับซึ่งผมก็เห็นมีคนใช้คำนี้บ่อยผมก็เลยเอามาบอกทุกๆคนนะครับและคำนี้ก็คือ Hidden Cut ครับผม Hidden Cut นะครับคือการตัดต่อเพื่อซ่อนหรือเชื่อมรอยต่อของฟุตเทจนั้นๆหรือภาพนั้นๆหรือว่าฉากนั้นๆจนคนดูไม่ทันสังเกตเห็นนั่นเองครับโดยเจ้า Hidden Cut เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มการตัดต่อแบบ Continuity Editing นะครับหรือการตัดต่อแบบต่อเนื่องนั่นเองโดยเจ้า Hidden Cut เนี่ยความสำคัญของมันคือเพื่อเอาไว้หลอกนะครับสำหรับการถ่ายทำแบบ Long Take ซึ่งความจริงแล้วเขาไม่ได้ถ่าย Long Take แบบสองชั่วโมงจริงๆนะครับแต่ว่าเขาใช้ไอ้เจ้า Hidden Cut เนี่ยเป็นตัวช่วยนะครับยกตัวอย่างเช่นในหนังเรื่อง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นะครับฉากที่จะมีตัวละครเดินเข้าไปในมุมมืดและฉากตรงนั้นแหละครับมันคือการ cut และเอาอีกซีนหนึ่งมาชนหรือจะเป็นฉากที่ตัวละครเดินผ่านเสานะครับในตอนช่วงที่กล้องกำลังแพนผ่านเสาเนี่ยทุกคนจะเห็นเลยครับว่าเนี่ยมันคือการ cut และก็เอาซีนใหม่มาต่อนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าไอ้พวกนี้มันเนียนมากๆหรือแม้กระทั่งหนังอีกเรื่องหนึ่งระดับตำนานในการ long take นั่นก็คือ Birdman นั่นเองฉากพวกนี้ที่เป็น Hidden Cut เนี่ยก็จะอยู่ในฉากที่กล้องเนี่ยได้ transition จากจุด A ไปสู่จุด B นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าฉากตรงช่วงเนี้ยแถวๆเนี้ยมันเนียนกริบเนียนมากๆเนียนเหมือนกับว่าถ่ายแบบต่อเนื่องกันแบบ long take จริงๆอ่ะทุกคนกูไปดู Children of Men มาเว้ยฉาก long take อ่ะแม่งโคตรมหัศจรรย์เลยว่ะมึง ความจริงมันมีหลายจุดเลยนะที่ใช้ Hidden Cut น่ะเฮ้ยพูดจริงดิใช่อย่างตอนฉากที่ตัวละครโดนยิงอ่ะในรถอ่ะจำได้ไหมฉากนั้นอ่ะในช่วงที่ระหว่างกล้องอ่ะกำลังซียูมาด้านหลังอ่ะฉากนั้นแหละมันเกิดการ Hidden Cut แล้วเรียบร้อยเว้ยมึง ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับภาษาหนังในวันนี้นะครับก็ถือว่าจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคอนเทนต์นี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องหนังครอบจักรวาลด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจะทำลงมานะครับตอนนี้อาจจะช้าหน่อยแต่เดี๋ยวเราจะเริ่มกลับมาทำให้เหมือนเดิมจะมีคลิปลงทุกอาทิตย์เหมือนเดิมยังไงฝากติดตามด้วยนะครับเจอกันคำหน้าจะเป็นคำว่าอะไรอย่าลืมนะครับผมสำหรับวันนี้ภาษาหนังไปแล้วฮะ